สวัสดีครับผม อยู่กับผม BanTom Gamer โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม FC Online อีกเช่นเคยนะ โอเคครับ เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ ครบ1อาทิตย์ละ เรามาเปิดการ์ดฟรีครับน่า บอกเลยดันมาเต็มที่ครับ ดันมาเต็มที่ นี่ เป็นไง เต็มที่แต่มีเซอร์ไพรส์ครับ นี่คือตัวนี้ UCL บวก 5 ครับ ตัวนี้ ผมมั่นใจว่าไม่เกลือวันนี้ไม่เกลือแน่นอนนะบอกเลยวันนี้ไม่เกลือแน่นอน เอาดิโอ้ยนะครับ ช่วงนี้ก็ลมแรงด้วย ฝนจะตกไหม <laughs> โอเคครับ ก็คือ เหมือนเดิมครับ การ์ดฟรีนะครับผมที่เก็บมาเนี่ย รวมทั้งหมดก็ไม่ต่ำกว่า 20 กว่าใบด้วยประมาณนั้นครับผม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกครับ ผมจะเริ่มที่การ์ดตัวนี้ก่อน มันเยอะกว่า นะครับ จากมากไปน้อยเนี่ยการ์ดตัวนี้ก่อน102นะครับ ตัวนี้102ไม่มีบวกไม่มีอะไรนะ14ใบ โคตรเยอะ เก็บตัวภารกิจไอ้พวกดันแต้มดันอะไรนะครับ ตัวนั้น โอเคครับ นี่มีบวก3ด้วยครับ แล้วก็น่าจะมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม นะครับ มันเป็นตัว RTP หรือเปล่าวะ RTH RTN ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับผมโอเค 21 ใบครับ ตัวนี้ อันนี้บวก3 7 7 ชิ้นกับ102ธรรมดานะครับ ไม่มีบวก ไม่มีตีบวก 14 ชิ้นนะครับ พันล้านมันจะออกไหมวะ แม่ง ตั้ง21การ์ดเลยนะ 21 ชิ้นเลยอ่ะ บอกเลย มันต้องมาแล้วแหละ ไปครับ ไม่เสียเวลา กดเลยครับ มาหนู โอ้ยเขาหินหน่อย มา โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้7 ล้าน ฮัลโหล my god นี่ตัวที่ผมลุ้นอยู่คือตัว HG ครับ นี่ ต่อไปมาติคาร์ด HG ตัวเนี้ย ผมว่ามันน่าจะออกนักเตะดีๆหน่อยนะ ผมบอกเลย สุดยอด นะครับ HG HG มีทั้งหมดกี่ชิ้น โอเค นี่17 ชิ้นครับ การ์ด HG นะครับ103มีนะครับ มี103มี100มี100นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ โอ้ยอ่านจมูก นะครับ โอเค มา ดูกัน พันล้าน แค่มีผู้เนี่ย โอ้โหผมสุดยอดเลย ไปครับ ไม่หนู มา แสงไฟหน่อย เอามีค้างครับ มีค้าง จะเฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วทำไมก้าวนี่มันนี่มีไฟมีอะไรขึ้นเลยวะ เฮ้ย ผมว่ามันเล่นผมแล้วอ่ะ โอ้โหตัวซ้ำ1 2 3โอ้โห เอาอะ โอเคเอาใหม่ครับผม ต่อไป FA ครับ เลือก FA ก่อนครับผมเอา FA ก่อนแต่ BTB เนี่ยผมหวังกับมันอยู่ เพราะว่า BTB ผมว่ามันน่าจะได้ดีอ่ะ BTB มันเอาการ์ดตั้งแต่ดีๆมาให้ผมอยู่ เอาง่ายๆนะครับ FA ครับ10 ชิ้นครับ ไปแล้วครับ คุณเลือกจำนวน7ชิ้นในเทปทั้งหมดคีย์เดียวอ๋อครับผมเลือกคีย์เดียวเลย มา อ้าวไฟมาไฟมาไฟมา เฮ้ยชืบ อุ้ยมิลาน ใช้ Google แปลภาษาแป๊บครับ ขออนุญาตใช้ Google แปลภาษาแป๊บ Slate Action เฮอร์ดันเดสอะไรเนี่ย เฮอร์นันเดเฮอร์นันเดสอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับเฮอร์นันเดส215 ล้านครับผม เป็นตัวกองหลังเนาะ LB ผมว่า stat โอเคอยู่ครับ stat โอเคอยู่ถ้า LOL เนาะ โอเค มาการ์ดสวยการ์ดสวย โอเคเลย มาติคาร์ดตัวนี้ครับ ตอนนี้ต่อไปมาติคาร์ดตัวนี้มีเยอะอยู่นะ นี่ ปั๊บปั๊บ กี่ใบแล้วเจ้าพ่อหนุ่ม8 ใบครับ มีนักเตะเหลือศูนย์และไม่สามารถที่จะไม่สามารถผ่านหรือแลกเปลี่ยน ฮะ อ๋อไอพื้นที่นั้นเต็มหรือเปล่าขอเคลียร์แป๊บหนึ่งครับ
ขอเคลียร์นักเตะแป๊บนึงครับ เคลียร์นักเตะแป๊บ เคลียร์นักเตะแป๊บนะครับคิดเร็วปุ๊บปุ๊บ เคลียร์นักเตะก่อนนะครับเคลียร์นักเตะก่อนนะครับ ขายหมดเลย ไม่เก็บไว้ครับพวกนี้ก็คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับผม ขายหมดครับ33นักเตะ นี่ขายครับจำนวนมากยืนยันครับ ขายสำเร็จละขายสำเร็จละรับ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 เคลียร์นักเตะก่อนเคลียร์นักเตะก่อน เคลียร์นักเตะก่อนเคลียร์นักเตะก่อนครับเข้าใหม่ครับ เข้าใหม่เลือกขายครับต้องบวก1บวก1ขายครับ โอเคมีขายสำเร็จด้วยรับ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 เคลียร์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 รับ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 เคลียร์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 หมดเคลียร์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 หมดนี่แล้วครับ กดครับกดครับกดให้หมดครับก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 ดครับ
โอเคเรียบร้อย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  โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ติ๊กใหม่ติ๊กใหม่ติ๊กใหม่ ติ๊กใหม่ติ๊กใหม่ติ๊กใหม่ โอเคครับเรียบร้อยโอเคนักเตะเรียบร้อยแล้วมาเอาใหม่ครับ8ชิ้น ว้าว ข่าวเดียว มากี่ล้านเว้ยเฮ้ย มีไฟไหมเอาไฟมาเว้ยไฟมาเว้ย ไฟมา298ล้านครับคนนี้คือใครผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้ คุณชาคุณบีชาคุณชาคุณซันคุณชาป่ะ อ่านว่าชาหรืออะไรป่ะ โอ้สแต็กโอเคนะครับ มันเป็น ตัวกองหน้าปีก ไหนว่าปีกไหนว่าปีกไหนปีกขวาบ่ RW นะครับ โอเคเลยนะนี่ความเร็วพลังยิง สแต็กถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับต่อไป DC ครับ เอา FA มาจากไหนวะ เปิดพร้อม DC ไปเลยครับ <laughs> น่าจะเปิดไม่ครบหรือเปล่า ครับนี่ DC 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 หมดยัง DC มี5ชิ้น ใช่ไหม DC มี5ชิ้นครับ โอเคเปิดพร้อม FA ครับ5ชิ้น พร้อมกับ FA ไป อะไรขึ้น เอาชู ไฟมา FA ตัวนี้ เฮ้ย DC ว่ะ104ล้าน ใครอะ สแกนแป๊บ ฮาชิเบะฮาชิเบะ ฮาชิเบะ104 ล้านนะครับโอเค เสียเวลาต่อไปก็ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีไม่เยอะหรือเปล่า มีการ์ด3ชิ้น ตัวนี้มี3ชิ้นครับ เปิดเลย มา102อ้าวไฟออกซื้อ297 ล้านโอ้โหเอาละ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  เอาละเอาละ คนนี้ครับทาคอฟฟิกี้สกี้อะไรเนี่ยCB ครับกองหลังครับ CB โอเค แล้วก็ได้ CRLB กองหลังเหมือนกันแล้วก็กองหน้านะครับ295 ล้านโอ้ HG อันนี้23 HW โอเคครับ ไปต่อไปต่อไปต่อนะครับ BTB เลยครับจังหวะนี้ BTB ผมเอานี้มาเยอะอยู่ เอ้า FN ยังไม่หมดอีกเหรอ FA ไม่ใช่ FN โอเคปะเอาเปิดไปด้วยเลยนี่ BTB บวก7บวก7บวก6จากที่เล่นมานะแล้วเปิดตัวนี้ไปด้วยครับมาติคาร์ด ตัวนี้ไปด้วยเลย97นะครับ E 21โอเคมีการไหนที่ผมอาจจะเลือกไม่หมดเนาะแล้วก็เปิดควบไปด้วยเลย ครับ BTB ครับ10ละ10 10ชิ้นนะครับโอเคครับไป มา BTB 103เฮ้ยไฟมาครับ ไฮชุนโอ้โห104 ล้าน ปาโทมีการซ้ำด้วยโอ้โห คนนี้คือใครครับ VTR นะครับคนนี้ VTR สเลตแป๊บอองโตนี่โมเดสโอ้อองโตนี่โบเดส ชื่อคุ้นๆนะผมเคยได้ยินอู้บวก5ซะด้วย What the hell 149 ล้าน ได้กุลิกแล้ว ได้กุลิกมือโกบาซ่า31 19อุ้ยบวก5ว่ะ บวก5แต่ราคาถูกเนาะ โอเคครับไปกันต่อครับ ต่อไป LN ครับ นี่ LN 3ใบ LN 3ใบ นะครับ LN 3ใบ ไป ลุยครับลุย มาโอ้โห โอ้โห คนนี้ตำนานบาซ่าหรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ กาเล่ปูเย่57 ล้านทำไมไม่แตะสักพันล้านวะ LN ครับ ได้ เขาอยู่กองหลังครับ เคยเป็น จะเป็นกับตันทีมอยู่ นี่ครับ
Wow.
57 ล้านได้ CM กองกลางนะครับ แล้วก็มือโกนะครับ โอเค แล้วโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปตัวนี้ตัวนี้มาตรการตัวนี้ก่อน 1 ใบครับ2023 ก็ได้ ใครก็ได้เอามา เปิดมา มันจะมีไฟวะ ไม่มี โอเคครับ เกลือ ไป <laughs> โอเคครับ การ์ดพวกนี้ผมจะเปิดทีละใบ ไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ โอเค มาการ์ดนี้ก่อนเลย PL ครับ ตัวนี้ก่อนเลย stack เท่าไหร่ไม่รู้ ไปเลยครับ โอเค 7 ล้านครับ กดออกครับ มา 104 ครับ PL 104 กี่ล้าน ไป ชึบ31 ล้าน โอเค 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 โอเค105ครับ ผมว่า 105 ต้องพันล้านละ stack ขนาดนี้ พันล้านมาให้พี่หน่อยหนู ไป โอเค ไฟมา โอ้โห น้อยกว่าแม่ง104 อีก <laughs> โอเคครับ ต่อไปตัวนี้ครับ มาครับ ไม่รอไป เอาเชื้อไฟมา เอ้ย สีเขียว เอ้ย โอ้โห209 289 ล้าน โอ้โห ใครวะ มาดูหน่อยเช็คครับ เช็ค มาติอุส เลมอส มาตินวะ มาติน มาติอุส คาโดโซ เลมอส มาตินนะครับ โอเค อ่านผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยเด้อ วันครับ มันเป็นการ์ดฟรีนะครับ ถ้าใครจะ พูดอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องพูดเยอะแยะครับ มันเป็นการ์ดฟรีเนาะ ไม่ต้องหวังอะไรมากครับ มาเปิดให้ดูเฉยๆว่าเราเก็บทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เนี่ย มันจะได้การ์ดแบบว่าคือไหมเกลือไหมอะไรไหมนี่ครับผมมองเนี่ยแต่มากสุดผมก็เห็นแต่200แต่ผมได้พันล้านอะครั้งหนึ่งอะ
Wow.
แต่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่200 200วะ ผมว่ามันต้องแบบ โอ้โห ต้องแบบ ขนาดไหนอะ GM เปิดให้ผมหน่อยก็ได้มันการ์ดฟรีได้สักพันล้านเนี่ย แบบว่าคนที่เล่นฟรีๆเขาจะได้มีกำลังใจเนาะโอเคครับป่ะ102ครับต่อเลย เปิดครับ โอ้เชียไฟออกว่ะ เอ้ยใครวะ <laughs> คนนี้คือใครวะ เขาอยู่ทีมอะไรอะทุกคน เคนนี่เดกรีดอะไรอู้ตำนานลิเวอร์พูล วัตเตอร์ฮิล ตำนานลิเวอร์พูลนะครับกองหน้า โอ้โห จะได้แพงกว่านี้จะดีมากเลย <laughs> โอเคครับการ์ดที่เรารอครับ จากการดันแต้มที่ผมรอ <laughs> จะเปิดให้ทุกคนดู จาก 23 UCL นะครับบวก 5 ผมไปฟังข่าวแล้วเขาบอกว่ามันวิการ์ดดีโหด มาทุกคนผมจะได้ตัวอะไร มา ปราณอัศนีรูปแบบที่2เยือกฮาฟูราลูลาโฟเฟรช โอเคครับไปเลย จ้วง ฟุบ ไฟ เอ้ย เฮ้ย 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 แล้ว บวก5แล้วแม่งสแต็กโคตร อะไรกันครับนี่โอ้โห กูหวังไว้กับมึงตั้งเยอะ ให้กูแค่เนี้ย ให้แบบกองหน้าหรืออะไรก็ได้ แล้วทีมอะไรวะเดี๋ยวไม่รู้จักด้วยโอ้โหอะไรวะ ว่าตายแล้ว เดนิสฟาโรครับ ทีมอะไรวะ สโมสรกีฬารัฐ สโมสร นักเตะทีมอะไรวะ โหสาบังไว้ตั้งเยอะ 674 ล้าน อุ้ย เชี่ยโคตร โอ้ย ก็ประมาณนี้ครับมาดูกันการ์ดที่เราได้ใหม่ นี่ไง เยอะสุด674 ล้าน บวก โหดู ดิ อะไรครับเนี่ยโอ้ ผมดูราคาโอ้โหตกยับเลย ราคาไม่งโคตรตก โอ้ทุกคนโอ้โหครับที่ได้ครับแค่นี้เลย ตามนี้เลย เกลือชิบหายเกลืออีกแล้ว วันนี้ได้ฟูลทีมลิเวอร์พูลมา1คนครับ วันนี้อยู่กองหน้า นั่นจะเป็น ราคารถครับเจ้าตัวนี้ โอ้โห ผมจะให้ดูว่าคนไหนที่ผมเปิดได้พันล้านเนี่ยคนนี้ จริงพันล้าน1,900เนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้ราคามันลดป่ะ มันไม่ได้ขายไง เนี่ย1,900เนี่ยผมเปิดได้นะเนี่ย HG เลยการ์ด HG เปิดได้ สุดปะล่ะ โห แต่ดูสิ่งที่ แล้วแม่งบวก5ได้แค่674ล้าน ไอ้เหี้ย โอ้โหดู ไหนดูสิ ไหนดูสิ มันจะเป็นได้อะไรวะเนี่ย บวก8ราคามันขึ้นไหม กลางกลาง ก็คือกลางกลาง โอ้โห เกลือว่ะหวังมาตั้งนาน อะไรวะ โอ้ย โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยนะ ก็เท่าที่ดูกันก็เป็นยังไงล่ะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะอย่าลืมกดให้ด้วยนะอย่าลืมกดให้ด้วยโอเคครับเป็นอันที่เสร็จสิ้นนะครับก็ถือว่า สนุกไหมหรืออะไรไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเค ก็ถือว่าเกลือครับวันนี้ผมคือ ไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้ นักเตะอะไรที่คือก็ไม่ได้เลยครับวันนี้คือการ์ดห่วยมาก <laughs> ก็อย่างที่ว่าครับมันคือการ์ดฟรีนะทุกคนมันคือการ์ดฟรีก็อย่าไปอะไรมันมากนะครับมันเป็นการ์ดฟรีผมมาทำคอนเทนต์เฉยๆ นะครับคอนเทนต์เปิดดูเฉยๆว่าแต่ละอาทิตย์มันจะได้การ์ดอะไรมันจะคุ้มไหมอะไรไหมเนี่ยที่เราเก็บมานะครับโอเคครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับคลิปนี้คือจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ